สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาที่ผ่านมานี้เองอาผมได้มีโอกาสไปทานอาหารกลางวันที่ร้านชื่อว่าแพอาหารสอนาทอง อยู่ในอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับร้านนี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเป็นแพอาหารอยู่แบบอยู่ในน้ำเลย <laughs> แล้วแถวนั้นโอ้โหกุ้งปลาชุมมาก ธรรมชาติสวยงามนะฮะลมเย็นสบาย แล้วก็วิวทิวทัศน์แถวนั้นนี่โอ้โหมันมองแบบสุดลูกหูลูกตาถ้ามองไปด้านขวาเนี่ยจะเห็นศูนย์ศิลปาชีพบางไทรอยู่เยื้องๆกันบรรยากาศดีครับอาหารก็อร่อยอยากให้เพื่อนๆได้ไปลองทานกันดูครับและที่ยืนอยู่กับผมนี่คือน้องเอนะครับเจ้าของร้านสอนาทองร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับเอ
เจ็ดปีค่ะ
ว้าวอาหารขึ้นชื่อของที่นี่อะไรบ้างครับน้องเอ
อ่าต้มยำปลาม้ากุ้งเผานะคะ
โอ้พี่ฮัทชอบผัดฉ่าปลาคังโอ้โหอันนี้อร่อยปลาคังนี่มันเป็นปลาที่แบบน้องๆหมูป่าเลยอ่ะมันอร่อยแล้วมันหนึบเออแล้วก็ปลาที่ทอดอ่ากระเทียมมาให้พี่ฮัทกินเนี่ย
ค่ะ <chuckles> เนื้อมันจะหนึบค่ะ อ่า สังกวาสค่ะ
อันนี้อร่อยมาก
ค่ะ
ถ้าใครชอบกินมันปลาเนี่ยอันนี้อร่อยมาก
ค่ะ
นะกินกับข้าวสวยร้อนๆเปิดวันไหนยังไงบ้างคะ
เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่
อ่า
สิบโมงถึง สองทุ่มค่ะ
โอเคนะฮะมากันให้ได้นะครับร้านสอนาทอง
ค่ะ
บอกน้องเอบอกดูคลิปพี่ฮาร์ดขอบคุณน้องเอมากสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ